รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้าน หมู่บ้านหมอตา อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
569 596
ประมาณนี้แหละ แล้วคุยกับหมูตลอดทั้งเรา มันถึงเด็กกันนอนกัน
ครับมากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
มันถึงเลขเอามาติด
อยู่บ้านหมอตาอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ไม่ไหวนี่แหละ มากหลายมากเก่งมาก
เชิญพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมทานนั่นเลย เอาวะ ศิลปินเวลาจะกินคือกันว่าขอต้องปากคือกันว่า
เจ้าได้กินน้ำมันมาจาก
จักร
รวมพลอยู่ที่วัด ป่าสารวัน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ คณะของพระอาจารย์เนน
คนโปรดในดวงใจของใครก็ดูเอานะครับ ว่าเวลาเขาทานข้าวเนี่ย จะเหมือนกันหรือเปล่ากับพวกเรา
เหมือน
น่าจะเอาเข้าทางปากเหมือนกันนะ ดูนะครับนี่คือครอบครัวของ
เราทางดังก่อนเราทางดังคือสิเป็นคนไว้
น้องเจมส์
น้องเจมส์ได้ FC ค่ะแฟนคลับน้องเจมส์
แฟนคลับน้องเจมส์
ครับที่นั่ง
อ๋อ
ทานข้าวเที่ยงอยู่ครับก็
เป็นแฟนคลับแล้วก็ FC ด้วย
น้องเจมส์กับแฟนคลับนะครับ
เดียวกัน น้องเจมส์กับ FC
FC
FC มาจากกรุงเทพ
ครับมาจากกรุงเทพนะครับ วันนี้เรา
คนนั้น
โชคดี
ใต้เพชรบูรณ์กำแพง
รวมทั้งคนที่
อุบลศรี
รวมทั้งตากล้องก็บังเอิญว่ามาเจอนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งอกตั้งใจว่าจะต้องมาเจอน้องเจมส์ นะครับอ่ะถ่ายให้ดูกันเล่นๆนะครับสวัสดี
คนเดียวนี่
แฟนคลับด้วยนะครับ แค่นี้แหละโอ้พระอาจารย์เนนของผมอยู่โน่น
นี่นั่งอยู่เนี่ย
รับยากนะครับคุณพ่อคุณแม่ อาจารย์เนน พี่น้อง
มาตรงไหนรางวัลที่หนึ่งก็ตามมาทุกที่อะ
ครูสมาธิ 43
รางวัลที่หนึ่งตามมาทุกที่
ก็ดูอันนี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจ
ต้ม อร่อยมากเลยค่ะแกเป็นคนหาตะไคร้
ครับเที่ยงนี้เราก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่
ใช่
บ้านหมอตา
แม่ตือเป็นคนต้มเป็นคนปรุง
อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาทานข้าวเที่ยงนะครับ
อร่อยลูกอร่อย
มาบ้านน้องเจมส์ครับ ศิลปิน ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
แกงขนุนอร่อยไหมคะ
ไอ้ขนมอร่อยกว่า
อร่อยที่สุดถ้ามึงว่าไม่อร่อยกู
อันนี้ภาพนี้ก็มีน้องพลอยนะครับ <laughs> แฟนคลับ FC น้องเจมส์ เจมส์จตุรงค์ <laughs> มีอยู่2-3 ภาคครับเขาเที่ยง ว่ากันไป
ปลาร้า
เอา
ปลาแดงมาได้แม่ ใส่แม่จะต่อบอกเลย คนลูกซื้อตึก
พี่เน่าเป็นคนกวาดใบไม้แล้วกันเนาะ พ่อก็นั่ง
เฮ็ดบุญบ้านมื้อนี้5 เดือนคือครับ
ในเลขยังน้อยนี่
บ้านเลขที่24ครับ
โอ้ไหนน้องเจมส์จตุรงค์ได้ รางวัลที่1แล้วครับ
12 ล้านครับ
12 ล้าน
นี่มีแล้ว
อันนี้ ภาคที่2ครับภาคที่2ภาคที่3
อันนี้พ่อจริง อันนั้นแม่จริง นอกนั้นแม่ FC
FC อันนี้เขาเรียกพาเนาะหนึ่งพาหนึ่ง
ปากของคุณทองแทน
อ๋อครับ